เป็นคุณครูให้สอนไทย
แก้วหนึ่งอัน
ยกแก้ว
ยกแก้ว
แก้วหนึ่งอันมาบอกอะไรแล้ว
ลูเน็ต
T'as dit quoi déjà?
พาลูกๆมาเล่นสกูตเตอร์ค่ะ ลงมาตรงโรงเรียนข้างล่างอะค่ะ ตรงทางขึ้นไปซอยบ้านแม่เนาะปล่อยพลังจะได้นอนหลับสบายๆเมื่อคืนพี่เอมม่า เอ่อตั้งนาฬิกาปลุกตีสองกว่าๆนาฬิกาปลุกของเอมม่ามันจะเป็นแบบแบบสั่งการด้วยเสียงอะค่ะแล้วนางก็จะชอบแบบเอ่อ ตั้งเองอะไรเองเนี่ยปกติพ่อมัดก็ตั้งไว้แล้วอ่ะนางก็ไปปรับของนาง <laughs> แล้วมันปลุกตอนตีสองแม่ก็คิดว่าพ่อมัดเขากลับมาจากทำงานนะคะพอเอมม่าเขามาปลุกแม่บอกต้องตื่นไปโรงเรียน <laughs> ไปดูนาฬิกาเพิ่งจะตีสอง ไล่ไปนอนคืนเลยค่ะ ฮะ What?
Go down here with the trottinette.
<laughs> Can you take for Anya?
No, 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 back. Papa. Up.
เก่งเหลือเกิน จะลงเองค่ะจะไปเอง อุ้ย จ้ามาม่าก็ไปด้วยนั่นแหละ ลานตรงนี้ตอนหน้าร้อนนี้หญ้าท่วมเอวเลยนะคะทุกคนพอหน้าหนาวเนี่ยหญ้าเขาก็แบบตายไปแล้วก็จะมีฟาร์มมาเกี่ยวด้วยค่ะมาเกี่ยวหญ้าเอาไปเก็บไว้ให้สัตว์กินตอนหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยจะดูเตี้ยๆค่ะแต่หน้าร้อนนี่หญ้าสูงสวยเขียวขจีเลย
นี่ดาว
อือฮึ
เจ้าเดียนจัด
<laughs> สนุกเหรอคะ
แต่ตอนหนูตัวนี้นี่ถือ
อ๋อไว้จับเหรอคะ
ตัวตัวนี้นี่จับได้
อ๋อจับไม่ได้ต้องจับอีกฝั่ง
ตัวนี้ตัวนี้นี่จับ
ยกแรงๆค่ะยกแรงๆเลย โอ้โห
อืม
หมุนต้องหมุนค่ะหมุน
ดู
ฝั่งนี้มันอันตรายนะเนี่ย
No.
โน่ได้ยังไง
อยู่อันนี
โอเคโอ้เค
ได้ต่อ
ไม่ตกค่ะเชื่อค่ะว่าไม่ตก
น่ะนี่ Maman, moi, Annie.
I cannot take the.
Salut.
Hey!
ก็ อัญญาทำอะไรคะลูก
Pas.
So you put on the. I send to you and you put you take the the movie like what?
Papa.
แม่แอร์เย็นมือก็เลยเสียบ เอ่อเสียบด้ามกล้องลงไปในกระเป๋าค่ะ แล้วก็แบบถือกล้อง
Tata.
พอมันก็เลยขำ
Moi,
Toi pas. Chai.
C'est quoi?
Oui.
Oh, for the people do.
Là.
<laughs> จับสองมือสิ
Papa, je vais prendre mon bonnet.
Hein? Pourquoi?
Parce que euh, j'ai trop chaud avec, je crois. Je sais pas. <laughs>
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกมาก ที่โรงเรียนมีให้เล่น ที่โรงเรียนไม่มี
ไม่มี
โรงเรียนเล็กไม่มีพื้นที่ทำสนามเด็กเล่นค่ะ ปกติทุกโรงเรียนเนี่ยจะมีสนามเด็กเล่น
นั่นมีมาม่า เอ่ออันนี้ไม่เอ่อตรงตรงไหนเราเล่นมีใหญ่ใหญ่มาก
อ๋อ ที่นู่นน่ะเหรอ
ไม่เขาไม่อยากใส่
เพราะว่าเด็กดื้อไง ก็กลัวอันตราย
น้องไม่ได้เด็กดื้อ
กลัวอันตรายไง
ใช่น้องไม่ได้อันตราย
ใช่
Faut qu'on profite.
แดดหมดแล้วก็มีลมค่ะ แอบเย็นนิดนึง
อันนี้ได้เลยที่เราผมว่า
เดี๋ยวก็แหน่จับดีๆสิ อัญญาจับดีๆนะลูก
Clic, clac, cloc, cloc, clic, clac. Oh, il est encore.
แหมขนาดนั้นเลยเหรออัญญา พ่อมัดบอกจะฝึกสองแสบเล่น เล่นเอ่อสวนสนุกอะค่ะ เวลาไปสวนสนุกจะได้ไม่กลัวว่างั้น
Coucou.
อืมชอบเล่นพี่เลนนะอัญญา
Petite qui est là, il va manger, il va manger, il chope, il mange.
Papa. Viens, papa, en deux,
Ah.
en deux minutes, c'est en bas. La barrière, la barrière.
La barrière. Je peux pas te choper là.
Non.
Ça va pas ou quoi?
หิวข้าวค่ะ วัยกำลังกินกำลังโต กลับมานี่กินน่าจะสองรอบสามรอบแล้วค่ะ กระติบข้าวเหนียวตั้งไว้ก็ กินกับไข่เจียวเนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะวันนี้ อืม กินข้าวดีๆลูกไม่เต้น อัญญาทำอะไรคะลูก อัญญาขา วันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงมั่งคะ คุณครูให้ทำอะไรมั่ง เล่าให้ให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะ อ๋อมีมีข้าวอยู่ในปากค่ะ ยังพูดไม่ได้ค่ะ พ่อมัดกำลังทำแพลนบ้านค่ะ จะต่อเติมภายนอกก็ต้องทำแพลนส่ง เอ่อให้ทางอำเภอเขาพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อคุณครูให้ทำเอ่อ ต้องเอ่อต้อง etiquette ว่าอะไร
เป็นยังไงเอทิเกต
etiquette เป็น
ตัวเลขเหรอเอ่อเป็นการ์ดตัวเลขเหรอ
เป็น ใช่ ก็ ก็มีเอ่อมี หนึ่งหนังสือ
มีหนังสือหนึ่งเล่ม
ใช่มีหนังสือหนึ่งเล่มก็ต้องเขียนเหมือนกันมีเอ่อต่อ ต่อ
อ๋อ เอาพยัญชนะมาต่อกันแล้วก็เขียน
ต่อ ใช่ ใช่เขียนใส่ใส่เอ่อ
การ์ดพยัญชนะค่ะ อะไรประมาณนั้นแหละ
ใส่ ใส่เอ่อหนังสือก็
ใส่กันสมุดสมุด
ใช่สมุด
สมุดค่ะ
ก็เอ่อต้องระบายสีข้างใน มีเอ่อ เอ่อมี
รูป
มี carré
สี่เหลี่ยม
มีสี่เหลี่ยมก็เอ่อก็ต้องระบายสีข้างใน
อือฮึ
ก็ ก็เอ่อ
ระบายสีข้างในข้างในคำศัพท์
ต้องทำเอ่อต้องทำเอ่อ เอ่อ เอมมาบอกเอ่อ Un chat a son rat
แปลว่าอะไรคะ
ให้เอ่อกัดยังไงเป็นเป็นเอ่อว่าหนึ่งแมว
แมวหนึ่งตัว
แมวหนึ่งตัว
ค่ะ
มีเอ่อ rat ว่าอะไร
หนู
หนูให้กัด
อ๋อแมวกัดแมวกัดหนูหนึ่งตัวเหรอ
เออเป็นเอ่อ หนึ่งแมว
แมวหนึ่งตัวกัดหนูหนึ่งตัว
อืมอืมอืมเออหนึ่งแมว
หนึ่งแมวแมวหนึ่งตัวค่ะ
แมวหนึ่งตัว มีหนู
มีหนูกี่ตัวคะ
หนึ่งอันให้เอ่อกัดอีกมั้ง
หนึ่งตัว หนึ่งตัวค่ะ
ใช่ ให้เล่นเป็นดูดูให้เล่น
อ๋อ แมวจับหนูมาเล่นน่ะเหรอ
ใช่
Non, c'est pas moi.
อ๋อ
Papa qui choisit quand tu veux.
วันนี้จะสอนอะไรพี่ๆป้าป้ายายายๆสอนฟองเซ พี่มาจะเป็นคุณครูสอนฟองเซค่ะ
ใช่มาเป็น ที่โรงเรียนคนเอ่อมีแค่คนพูดเอ่อฝรั่งเศสมาเป็นคุณครูให้สอนไทย
เอมม่าสอนใครมั่ง เอมม่าสอนใครมั่งคะที่โรงเรียน
มากำลังจะสอนจีฟรานองเจลิก เอ่อเกตอง
สอนสอนว่าอะไรสอนว่ายังไง
สอนว่าเออ เราบอกเอ่อ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออเอมาต้องบอกฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่อันนี้อ่ะ อ่ะพูดว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นอะไรฝรั่งเศส
อันนี้ชื่อภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
หนึ่งช้อน
ช้อนหนึ่งคัน
เออช้อนหนึ่งคัน
ฝรั่งเศสพูดว่าไงคะ
Une cuillère.
พูดชัดๆพูดใกล้ๆกล้องพี่ๆจะได้ดูปากด้วย
Une cuillère.
อืม cuillère แปลว่าช้อน
Cuillère.
cuillère
Cuit.
cuit
Cuit.
Cuillère.
comme le cuit euh, casserole cuit cuisinier
Cuit, cuit, oui. Comme ça, cuit, oui.
cuillère
Cuillère.
บอก cuit.
cuillère
Cuillère, c'est bon, elle a dit juste.
Cuillère. Ouais.
Cuillère.
cuillère
Pas cuillère.
cuillère
Quoi?
เกมาบอกกันนี่ ด้วย
Ok, bye.
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
เออหนึ่งวีผม
หวีหนึ่งด้าม
วีหนึ่งด้าน
ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรคะ
Une brosse à cheveux.
พูดใกล้ๆกล้องพี่ๆจะได้ดูปาก
Une brosse à cheveux.
โอเค <laughs> อันอันนั้นภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
หนึ่งแว่นตา
แว่นตา
แว่นตา
หนึ่ง หนึ่งอะไรนะ
แว่นตาหนึ่ง
หนึ่งอัน
หนึ่ง เออ
แว่นตาหนึ่งอัน
ไม่คิด
ภาษา
Menta.
แว่นตาหนึ่งอันเอมม่าภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรคะ พูดว่าอะไรคะ
Une เออ
Les lunettes. Des lunettes, c'est les, c'est une paire de lunettes.
Des.
Tu peux dire une paire de lunettes.
Une paire de lunettes.
แป้สวัสดีกว่า
Because you have to, uh, une paire, c'est mean, uh, donc c'est, c'est des lunettes.
อ๋อ อ่ะอัญญาดาพูด
Des lunettes.
les lunettes พูดสิคะ
Des lunettes.
les des lunettes อ่ะพูด
Des ou
Des
des lunettes
des, tu peux dire les.
lunettes.
ช็อกโกแลตติดมาจากไหนนะคะ ไปแอบกินที่ไหนคะช็อกโกแลตอะ
Et Chocolat céréales.
Non, elle a mangé ça, là, elle a sorti ça, là, et puis elle était avec la petite
Non.
แอบ กิน
cuillère dedans en train de...
นิวเทลล่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนไหมคะ แล้วอะไรอีกนะอันนี้พูดว่าอะไรคะภาษาไทย
เอ่อเอ่ออะไรให้กินอะไรอย่างนี้
Cola!
นอ
J'ai failli boire.
นอไม่ ดี
C'est un verre.
J'ai failli boire, papa.
Un verre. Keo!
แก้วแก้วหนึ่งอัน
Yak, yak, keo!
ยกแก้ว
แก้วหนึ่งอัน
C'est pas ça?
แก้วเหรอ
Hein?
แก้
C'est pas ça?
แก้วหนึ่ง อันยาวแก้วหนึ่ง
Yak, keo, c'est pas.
อัน
Then finish, no?
แก้วหนึ่งอัน
หมดแก้ว
Hein?
หมดแก้ว
ยาว
Yak, c'est pas un cul sec.
เนาะหมดแก้ววุ้ย
Yak, c'est quoi?
ปอกเต้
Hein?
Maman.
Porter.
อันนี้ตุ๊ตา ก็ฝรั่งเศส
โค้กค่ะ
ฝรั่งเศสอันเนี้ย
ฝรั่งเศสแปลว่าอะไรคะ พูดว่าไงคะ
ฝรั่งเศส เออมาบอกอะไรแล้ว
Lunettes
J'ai dit quoi déjà? Ah ouais.
อัญญาสอนพี่พี่พูดพูดฝรั่งเศสก่อนเร็ว
พี่แม่ มาพูดมาอยากสอน
Lunettes
Lunettes.
Lunettes
Lunettes.
Mais c'est juste ce qu'il m'a dit maman, arrête.
อ่ะ อัญ ญาพูดอัญ ญาพูด
Oh yo yo.
Lunettes
Deux.
Lunettes.
Lunettes.
เธอ
Au au.
Lunettes.
Net Oui j'ai dit
Le E il est muet.
Lunettes.
Lunettes.
Lunettes
Lunettes.
Lunettes อะไร Lunettes Lunettes เออทำไม่ได้ โอ้โห
มาสอน
ตันดีจังเลย
มาสอน
C'est quoi, Wanta?
แว่น
When?
แว่นต
อ้า
When?
า
บอกหนึ่ง
จ้า
Wenta?
คาเมรา
Wenta?
แว่นตา
Wenta.
ใช่ค่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
เอ่อหนึ่ง
จิตู
Un couteau. Un couteau. Pourquoi tu veux un?
ไม่ มา
มีด
ได้
Bah en thaï, c'est c'est pas couteau en thaï.
หนึ่งมีด
<laughs> มีดหนึ่งอัน
Un couteau.
มีดหนึ่งอัน
ค่ะ มีดหนึ่งอัน
อัน
Ah, you cannot say uh, ning, uh,
อ่ะ
นะ
อ่ะอัน
you know say un couteau, you say couteau un,
เจ๊
อือฮะ
ici.
อันเนี้ย
มีดหนึ่งอัน
หนึ่งอัน mean what อัน
อัน mean เอ่อ
ดูเนี่ย
เอ่อ the thing
Couteau.
you you เออ comment ça s'appelle คำสรรพนาม
แก้วหนึ่งอัน I have to say this.
อ่าฮะ
Why?
แก้วหนึ่งอัน Same.
หนึ่ง Ah ah I understand. Un verre.
Ça euh, ça avec comme euh,
Un verre ici, il y a un verre ici, c'est ici.
Non non c'est pas ici.
คลิปนี้ขอลาไปก่อน เอ่มฝันดี ฝันดีนานาเออฝันดีนาอาฝันดีอาอาฝันดียายาย ฝันดี เอฟ ซี ฝันดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
Bye. Thank you. À demain.
À demain.
Bon rêve.
Bon rêve. D'habitude, je suis déjà au lit.
Ah, il faut que je mette
ดูตาดู
กดไลค์กดแชร์
ดูตาดูเต
กดติดตาม
ดูดีดูเต
กดติดตาม
ดูดีตาม
Subscribe ค่ะ
ดูตาตา
บ๊ายบาย
ตา
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ À demain.
แม่แม่น้ำอันน้ำดูดูนี่
À demain.
อ่า
อะไร
อันนี้มามันนี่ที่อาจารย์
อือฮึอือฮึ
อันนี้บัว
อะไร
จับอิมา
ชอบเอมม่า
จ้า
ใช่ เอาแบบนอน À demain.
มา
Ciao ciao.
จ้า